เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับรายการ Moonlight Channel นะครับผมคนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือไขมันนะครับ มาอยู่กันในเกม GTA San Andreas นะครับเกมเก่าในตำนานนะครับที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผมเองนะครับ
Wow.
วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปย้อนวันวานนะครับสมัยที่ยังหัวเกรียนแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมนี้นะครับในร้านเกมนั่นเองนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อทุกคนกดไลค์กันแล้วนะครับก็ โอเคครับ let's go หน้าตาดีมากนะครับ <laughs> หน้าตา CJ เนี่ยแบบหล่อ หล่อจริงนะครับ เมื่อเกมนี้ผ่านมาเป็น10 กว่าปีนะโอ้ นานมากแล้วนะครับแต่ว่า CJ เนี่ยยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ ว้าว <laughs> ซึ่งในเกมนี้นะครับ ความสนุกของมันนะครับก็คือมันมีสูตรนะครับ สูตรโกงนะครับ มันจะมีพวกแก๊งมาเฟียนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ตำรวจนะครับ พวกนี้ก็คือ
Who you claiming? Suck my dick, Grove, bitch.
มันจะเป็น ศัตรูกับเรานะครับ แรกๆมันก็จะพูดคุยอะไรกับเราก่อนนะครับแล้วมันก็จะ
Grove Street are slipping, man.
ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดูกันไปนะครับ โอ้โย
Hey, man, you can't be doing that to me, man.
what's up bro เอ้า
Suck my mother.
เปิดก่อนได้เปรียบ
Screw you, CJ.
เอ้า <laughs> เปิดก่อนกูตุยเลยเหี้ย <laughs> เปิดก่อนแม่งได้เปรียบจริงเดี๋ยว ผมจะไปแก้แค้นมันนะครับโดยการใส่สูตรโกงนะครับ อันดับแรกนะครับ สูตรที่ผมจะใส่สูตรแรกนะครับก็คือ มันเป็นสูตรที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ ที่ผมต้องใส่เริ่มแรกตอนเล่นเกมนี้เลยก็คือสูตรไม่ติดดาวนะครับ ไม่ติดดาวนะโอเค
I've been with pushers, pimps, hustlers, you name it.
โอขวาโอขวาซ้ายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขึ้น โอเคติดแล้วนะ สูตรนี้ก็จะเป็นไม่ติดดาวนะครับ เราสามารถไปก่อกวนคนโดยที่เราไม่โดนจับได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามาต่อยเจ๊คนนี้นะครับ
That's the best you got?
โอ้เช่
Black is my name, but
ตำรวจนะครับเดินอยู่เราสามารถต่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับ
It's your funeral, asshole.
โดยที่เราไม่ติดดาวนะครับ โอเคหลังจากสูตร ไม่ติดดาวนะครับสูตรที่ผมจะใส่ต่อไปนะก็คืออาวุธนั่นเองนะครับ ถ้า CJ นะครับถ้าเล่นเกมนี้นะครับถ้าไม่มีอาวุธเนี่ย มันไม่มันนะครับ ต้องมีอาวุธนะครับ อันหนึ่งก็สองอันหนึ่งก็สองอันหนึ่งก็สองซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงลงซ้าย มันต้องอย่างนี้นะครับ ซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวา เอ้า เปลี่ยนสูตรปืนอันนี้ปืนหนึ่ง
Leo, arrest me one more time?
Watch it, partner.
ตอนนี้เราสามารถที่ไป หาพวกแก๊งได้ละ
I got places I gotta be.
โดยการยืมรถตำรวจ <laughs> ยืมรถตำรวจ ตำรวจครับ ยืมรถหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย <laughs>
Nobody jack CJ.
เอา มึงเอาคืนหาเหี้ยเลยอะ เดี๋ยวเจอกู ไป เอาซีเจมึง มัน <laughs> ไม่รอด โย่เบอร์
Where your set at, homie?
เบอร์
You ain't told me where you from yet.
<laughs>
You won't be needing this now.
จังหวะนี้เราต้องหารถขี่ละ ขอสุดรถแป๊บ หลบนะครับหลบหน่อยครับ โอ้
You don't need this no more.
ก็บอกแล้วให้หลบ
I'm having that.
โอ้ยชิบหาย ลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
Don't make me get out my seat. Watch it, man. Watch it.
โย่สวัสดี
You won't even shut up, huh?
เอามึงถอยอย่างนี้
I'm your bitch.
ยืนกินน้ำ ไปไหน
Can I have this?
โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปใส่สูทก่อนเดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมไปใส่สูทมานะครับ
Don't touch me. You can't Suck my dick, Grove bitch.
ผมก็ได้แบบว่าแข็งแกร่งขึ้นนะครับเพราะว่าผม ไปฝึกตัว เองมาอย่างหนักว่าดูกล้ามดิ
Grove Street mama suck my dick.
โห เรียกว่าผมใส่สูทกล้ามนะครับแล้วก็
Come on, you young punk.
หมัด เอ้ย
Hey, you too close. Give me
หมัดเดียวจอด <laughs> กูเป็นไซตามะ เรียกได้ว่า
That dead body made my day.
เอามึงมีอะไรอ่ะ
It's gonna be easy, bitch.
<laughs> ผมเป็นไซตามะแล้วทุกคน วันพัน
Come on, bitch.
โอ้ยระวังนะครับ จริงๆ <laughs> จะไปไหน ไหนจักรยาน
You wrecked my shit.
<laughs>
Don't you know what road rage is?
Back door, and I'm saving for my husband.
Is you high? Run away, bitch.
<laughs> กระทืบ มึงรักกันมากใช่ไหม <laughs> สูตรที่ผมจะใช้ต่อไปนะครับ ก็คือประชาชนทุกคนมีอาวุธติดตัวนะครับ <laughs> อ่ะ โอเค เจ๊ <laughs>
You gonna back down soon?
Boy, oh boy.
Now you better shut up.
Let's go, let's go.
Grove Street are slipping, man. I like to share too, thank you.
เฮ้ย นี่เขามาช่วยเราเหรอทุกคน เฮ้ย ขอบคุณครับพี่ พี่มาช่วยผมใช่ไหมครับพี่
Come on, show me what you got.
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
My first pimp used drugs. Turn me out.
เอ้ย ชาวบ้านมี ปืนแล้วอ่ะทุกคน
Car's looking bad, huh?
โอ้ถือปืนอันตรายนะอีหนู บอกว่าอันตราย บอกว่า อันตราย
Should back down and run away.
<laughs> บอกว่ามันอันตราย นี่เดี๋ยวมองหน้าทำไมวะ อยากมีเรื่องเหรอ
I'm packing this.
<laughs> หวัดดีครับเจ๊ หวัดดีครับเจ๊
Trying to get laid out?
<laughs> เจอใครกูต่อยหมด เจอใครกูต่อยหมด
Like this, where you from? Hey, you need to pull your pants up.
ต่อยหมดไม่สนลูกใคร <laughs> บริการซ่อมรถให้ฟรีครับ ไม่คิดค่าบริการ CJ Service ยินดีให้บริการครับ โอ้โห เนี่ยซ่อมดีเกินนะครับ CJ บอกไม่สนใจใครแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย อเมริกัน <laughs> ไอ้แล้วมึงยิงกูอะไรนักหนาวเนี่ย โอ้หนังบูจัด เอ้ย ลง ไปส่งอาหารครับทุกคน พิจจะบอย เมืองวินาศสันตโลกันหมด <laughs> แม่งยิงกันยับเลย ทุกคนครับใจเย็นครับทุกคน โอ้ทุกคนฆ่ากันยับเลยอ่ะทุกคน NPC ฆ่ากันยับเลย คุณตำรวจ <laughs> เฮ้ยคุณตำรวจลงมาช่วยประชาชน <laughs> มา ในเมื่อเมืองมันวุ่นวายขนาดนี้ครับ นี่ <laughs> นี่คือชุดฮีโร่ของผมนะครับ ว้าว กูกลายเป็นตัวเชี่ยอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> อามีกาฟรีเลยอีโก้ยเกา <laughs> โอ้ ดำเมี่ยม นี่แหละ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานผมจะเป็นฮีโร่
Stupid.
อ้าว
Come on, fight then.
มาแล้วผมจะออกไปช่วยผู้คนแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีรถประจำตัวนะครับ ถ้าเราเป็นฮีโร่เนี่ย มึงโดนกูแน่
You
Like What are you playing already? Yeah. It's your funeral, ass. I don't give a shit.
I'm gonna stop your bullets, asshole!
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป GTA SAN ในวันนี้นะครับ ดูแล้วฮากันไหมครับ ถ้าดูแล้วฮานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ